สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะสอน topic หนึ่งที่เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนชอบผิดกันนะคะ นั่นก็คือ subject กับ object pronoun ค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้พี่ขออธิบายก่อนว่า ในโครงสร้างของประโยคไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ย ในโครงสร้างของประโยคหนึ่งๆนะคะ เอาแบบประโยคอย่างง่ายแล้วกันนะคะ จะประกอบด้วย subject บวก verb แล้วตามด้วย object นะคะ พี่สอนให้สังเกตนิดนึงว่าถ้าเรา fix verb ไว้ตรงกลาง ดูด้านบนที่พี่ขึ้นให้นะคะ ถ้าเรา fix verb ไว้ตรงกลาง เราจะเห็นได้ว่าด้านหน้าของ verb จะเป็นประธานนะคะ ในขณะที่ด้านหลังของ verb สิ่งที่ตามมาถ้าเป็นคำนาม คำนามนั้นจะมีตำแหน่งเรียกว่าเป็นกรรมหรือ object นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือข้อสำคัญมากที่เวลาที่เรียนเราเริ่มเรียน tense เนี่ยพี่จะบอกว่าน้องๆหลายๆคนจำเป็นมากที่จะต้องท่องคำศัพท์ verb ให้ได้นะคะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะถ้าเราแปล verb ได้เราจะรู้แล้วว่าในหนึ่งประโยคเนี่ยเราแปลความหมายได้ครึ่งหนึ่งแล้วจริงไหมคะ อ่ะทีนี้มาดูต่อในบรรดาคำนามหรือ noun ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจับ noun นั้นมาวางหน้า verb นะคะตำแหน่งวางหน้า verb เขาจะ มีตำแหน่งเรียกว่าเป็นประธานหรือ subject แต่ถ้าเราจับเขามาวางหลัง verb เขาจะมีตำแหน่งเรียกว่าเป็น object หรือเป็นกรรมนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเราพูดว่าฉันรักแม่ ถ้าเราแทนแม่ด้วยคำว่าเธอ เพราะแม่เป็นผู้หญิง เราจะได้ว่าฉันรักเธอ พอเรากลับมาเป็นภาษาไทย มันก็จะกลายเป็นว่า เธอก็รักฉัน เห็นไหมคะว่าภาษาไทยเนี่ยจะง่ายกว่า เพราะว่าเราใช้แค่ฉันฉันเธอเธอสลับตำแหน่งกันแค่นั้นเอง แต่สำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ใช่แล้วนะคะตำแหน่ง subject ต้องใช้อย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเธอในภาษาอังกฤษเนี่ย เราถ้าเป็น subject ปุ๊บ เราจะใช้เป็น she แต่ถ้าเอาเธอมาเป็นข้างหลังเป็นกรรม object เมื่อไหร่เราจะใช้เป็น she ไม่ได้ละ เราต้องใช้เป็น her นะคะดังนั้นเราลองมาดูกันว่า subject กับ object pronoun มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจาก I ค่ะ ถ้า I เป็น subject object จะเป็น me ค่ะ you ถ้า you เป็น subject object จะเป็น you เหมือนเดิมนะคะ we ถ้า we เป็น subject object จะเป็น us ค่ะ us นะคะ ไม่ใช่ our นะคะ us และถัดมา they ถ้า they เป็น subject object จะเป็นคำว่า them them นะคะ ไม่ใช่ their อีกกลุ่มหนึ่งคือพวก singular subject มีอะไรบ้าง he he ถ้าเป็น subject object คือ him นะคะ she object คือ her และ it object ก็คือ it เหมือนเดิม สังเกตนะคะใน 6 ตัวนี้ I you we they he she it อ่ะ 7 ตัว ใน 7 ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวที่หน้าตาเหมือนกันทั้ง subject กับ object ก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือ you กับ it ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องจำนิดหนึ่งนะคะอ้าวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ประโยคคลาสสิกที่พี่ชอบยกตัวอย่างก็คือ ถ้าเราพูดว่าฉันรักแม่ แล้วเราแทน I love my mom เราแทนคุณแม่ คุณแม่เป็นผู้หญิง ถ้าเราจะเอา object มาใส่ตรงนี้ตำแหน่งของ object ใช่ไหมคะ เราจะได้เป็น I love her แต่ถ้าพูดว่าฉันรักคุณพ่อ I love my dad กรณีแบบนี้คุณพ่อเป็นผู้ชายและเป็นตำแหน่งของ object เราจะได้เป็น I love him นะคะ กลับกันถ้าคุณแม่ก็รักฉัน คุณพ่อก็รักฉัน เราจะได้เป็น my mom loves me เห็นไหมคะ เราได้เป็น me หรือถ้าเราแทนคำว่า my mom ด้วย subject pronoun เราจะได้เป็น she loves me นะคะ แล้ว my dad loves me ก็จะเป็น he loves me นะคะ กรณีที่เรามีพี่สาวหรือน้องสาว เราจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนรักพวกเราแทนที่ my parents หรือ our parents เราจะได้เป็น they love us เห็นไหมคะ they จะเป็น subject นะคะ เราใช้ they เพราะว่าแทนเป็น our parents คือทั้งคุณพ่อและคุณแม่สองคนนะคะ เป็น subject love ก็คือตรงกลาง they love us us ตรงนี้เราต้องการกรรมนะคะ เป็นกรรมของคำว่าพวกเรา เราใช้ we ไม่ได้เพราะตรงนี้ไม่ใช่ subject นะคะ โอเคเนาะพี่อยากให้หลาย ๆ คนเนี่ยกลับไปทบทวนเรื่องนี้มาก ๆ นะคะ เพราะว่าเท่าที่พี่เจอเนี่ย น้องหลาย ๆ คนจะสับสน object pronoun กับ possessive adjective และ possessive pronoun ยกตัวอย่างเช่นคำว่า our จะมาสับสนเนาะ us กับ our them จะสับสนกับคำว่า their นะคะ พี่ขอ spin off เป็นอีกหนึ่งวิดีโอเรื่อง possessive adjective กับ possessive pronoun นะคะ เพราะสำคัญเหมือนกัน แต่สำหรับวิดีโอเนี้ยพี่ขอพูดอธิบายความแตกต่างระหว่าง subject pronoun และ object pronoun นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะไกด์ไว้นิดนึงก็คือปกติแล้วการใช้ pronoun เนี่ยเราใช้เมื่อกล่าวถึงสิ่งนั้นเป็นครั้งที่2นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ สมมติเราบอกว่า my family has four people ครอบครัวของฉันมีอยู่ด้วยกัน 4 คน อันนี้เราใช้ noun เต็มยังไม่มีการย่อนะคะ I have one sister เรามีพี่หนึ่งคน I love my sister. I love her กรณีเนี้ย pronoun จะเริ่มโผล่มาแล้ว หลังจากที่เราเริ่มพูดประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 หรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะใช้ pronoun หรือคำสรรพนามแทน noun ที่เราพูดไปแล้วเป็นครั้งที่ 2 นั่นเองนะคะ พอครั้งต่อๆไปเราจะกล่าวถึงน้องสาว เราสามารถใช้ she แทนได้แล้วแบบนี้นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้พี่ขอเน้นย้ำนิดนึงว่าความรู้ทุกอย่างถ้าเรารู้เราไม่หมั่นฝึกฝนเนี่ย อีกหน่อยเราก็ลืมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ไปแล้วพยายามทำแบบฝึกหัดมากๆ ไม่ว่าจะได้ลงคอร์สของพี่หรือว่าไม่ได้ลงก็ตามนะคะ ก็สามารถติดตามแล้วอย่าลืมกด see first นะคะ ติดตามแล้วก็ดูวิดีโอความรู้ฟรีเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอรู้ในแต่ละ topic หมั่นทำแบบฝึกหัดค่ะ เพราะว่าพอเรารู้ปุ๊บทำแบบฝึกหัดมันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้น แล้วเราก็จะรู้ด้วยว่าเราผิดพลาดตรงไหน สามารถกลับไปทบทวน อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆให้เพื่อนด้วยนะคะ ยิ่งเราแบ่งปันความรู้เราก็จะยิ่งแม่นในเรื่องนั้นมากขึ้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บาย